เต็มถังเต็มถังเด้อ
เอาละเข้ามาเติมน้ำมันเอิ้นว่ายูนิกาส่วนแอสซังนะฮะก็คือเบนซินกับดีเซล
เออ
จัดไปเต็มถังนะฮะ
เต็มถังเลย
กับเส้นทางการเดินทางภาคเหนือ
มีสะพานของอ่ะโอ้สะพานก็ดีเด
โอ้ยน้ำบ้านน้ำขนาดนี้
ขัวข้ามน้ำของปาก้ลาย
โอ โอ่งไอ้นี่
ขัวมิตรภาพลาวโฮน โฮนลังอ้าวโฮนลังหอโอ้คักแท้ โคตรคักเลยเนาะ
มีน้ำโขงเนาะ
แขวงไซยะบุรีร้อยห้าสิบทุกคน นี่อันนี้เมืองแก่นท้าวหกสิบป้าเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวา เอา ชาวเมืองแขวงไซยะบุรีเมืองปากลายยินดีต้อนรับเด้อเอาไทยเข้าไปก่อนแก้ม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 ดุกดิกดุกดิก อันนี้ตลาดอย่างมะ
ตลาดนาอุ
น้ำน้ำอุบ
นาอุ้ม
นาอุ๋มอ๋อโดยโดย อืมอันนี้มันอย่าง
สินหมูป่า
ซีนหมูป่าป้ามีซีนหมูป่าค่ะ
ดิบมันก็มีอะบ่
อ๋อจ้ะ
มันห้าสิบ
สบายดีทุกคนสบายดียามเช้าทุกคนอยู่ที่เมืองชนะคามเด้อเมืองชนะคามแขวงเวียงจันทน์โอ้ยังอยู่ในแขวงเวียงจันทน์อยู่เด้นี่เอออาณาเขตของแขวงเวียงจันทน์ก็ถือว่ากว้างขวางหลายทุกคนเปิดคลิปมาเฮาก็จะได้เดินทางอีกแล้วอันนี้ขนาดเตรียมกระเป๋ากระเป๋าแล้วทุกคนจะเดินทางไปที่เมืองไซยะเนาะเมืองไซยะบุรีทุกคน
อืม จัด แขวงแขวง
อ๋อแขวงไซยะบุรีเออ ลงเดียวก็เมืองกับแขวงละ <laughs> ปะเราสิเดินทางกันไปเลยทุกคนเมื่อกี้ก็ออกมาจากตลาดสนคามนะก็สิไปหาเลาะอีหยังกินแต่ว่าอ่ะบ่มีแนวอยู่ในกินมาได้ทุกคนมีแต่แบบประเภทอ่ะ พักเป็นอีหยังไปเนาะเออเป็นพักเป็นหญ้าไป ปะ เดินทางออกจากตรงนี้กันทุกคนนี่ เมืองสนคามเด้อเมืองใหญ่หลายทุกคน คนน่ะ เมืองใหญ่หลายอันนี้ก็จะเป็นห้องการแล้วคนในห้องการต่างๆเนาะพระเจ้าก็จะตั้งไว้ตรงอ่าทางหน้าของนี่แหละของเมืองนี่แหละทุกคนนี่ เฮือนเก่าแก่ทุกคน อย่างเส้นเฮือนหลังนี้เฮือนไม้เนาะเออเป็นเฮือนดินเฮือนไม้ทุกคนนี่สองชั้น งามหลายเนาะ ไปเดินทางออกจากตรงนี้กันทุกคน ข้าวก็ยังมันกินเถื่อนะเพื่อไปหากินอยู่ทางนั้นน่ะไปทุกคน เส้นทางของเราก็ยังอีกยาวไกลนะต้องสองร้อยไปกิโล ไป มันค่ำยังมันมืดทุกคนยันฝนตกพร้อมเด้อ เดินทางกันเลย หนังงามค่ะ
ฮัลโหล
เอ้ย เฮ้ยเราได้ถ่ายเราเราถ่ายคลิปกันวะ มา ค่ะอีกทุกคนทางออกของอ่าเมืองเพิ่นเนาะนี่จะเป็นทางโค้งแบบนี้ทุกคนแล้วก็จะมีขวาน้อยพร้อมนะ เอ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นสามสามสา ต้นสามสาทุกคน โอ้ อย่างเด็ก
น้ำยังอยู่
น้ำปลาไหลหลากว่าแม่นวะ
ค่ะ
เออน้ำห่วยน้ำอย่างเงี้ยทุกคน
สาว
โอ้ผู้สาว
โอ้ยเรียน
อืมเนาะมันเป็นโรงเรียนทางจากไหน อาย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อ่ะ ตอนนี้เรามาแวะใส่น้ำมันทุกคน เติมน้ำมันรถก่อนเด้อ
อยู่ดาวโลย
ตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ทุกคนออกมาจากชนะคามแล้วนะ กำลังจะเดินทางไป
เอาเต็ม
พุ่นแหละทุกคนสยะพุ่นแหละเนาะ ตอนนี้ก็มาแวะใส่น้ำมันก่อนเนาะ เราก็ใส่น้ำมันไป ฮะ
เต็มถัง
เต็มถังเต็มถังเด้อ
เอาละเข้ามาเติมน้ำมันเอิ้นว่าอยู่นี่ก๊าซส่วนแอสซังนะฮะก็คือเบนซินกับดีเซล
เออ
จัดไปเต็มถังนะฮะ
เต็มถังเลย
กับเส้นทางการเดินทางภาคเหนือ เข้าไปก็มุ่งหน้า บ่น่าเจอฝนเนาะบ่น่าเจอฝน
บ่เจอนะ <laughs> เจอกันลุย <laughs> เออเอาเต็มถังลง เท่าไหร่เนาะ โอ้ในเจ็ดสิบ
เจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้าเออเจ็ดสิบห้า
เจ็ดห้า ยังเบิ่งยังได้เป็นเจ็ดห้านะเจ็ดสี่แปดแปด
อ๋อ
ยังน้อยเดียว
อ๋อมันปัดขึ้นเลยปัดขึ้นเลย
เอาเอาเอามันสิล้นมันสิล้น
<laughs> เพิ่นปัดขึ้นเนาะเออเอา
อยู่นี่อยู่นี่มันปัดขึ้นนี่เลย
บ่ขันกายห้าขึ้นไปเลยปัดเลยนะแม่
ว้าหนึ่งสองกับปัด
เอาบ่ <laughs> บ่รู้แล้วซะละ <laughs> เอาอย่าค่ะดอกบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมาแล้ว
<laughs> เอาทุกคนส่วนนี้เติมได้เจ็ดสิบห้านะเออยังพันสรุปเด้อแล้วให้ไอ้เคสรุปเพิ่น <laughs> เอา
เนี่ยเนาะ ไปขึ้น เอา หาเงินทอนก่อน
สั่งเงินโดน
ใจเด้อ
จ้า ไป เออออกจากบ้านโนนสวรรค์ทุกคนมาเนี่ยเต็มถังแล้วลุยโต น้ำมันเต็มถังแล้ว <laughs> ไปเดินทางกันทุกคน
ทาง ฮอดสยะเด้อ
เออไป สยะเจอกัน
ทางเดียวทางเดียวก็ไปฮอดสยะบ่
<laughs> เจอกันวันไหน <laughs> เออเอาทางเดียวให้ฮอตสยะก็ถือว่าสุดยอดเลย
เดินเข้าไปที่ไรแบบที่ฮอดสยะ
ไปบนวิวสองข้างทางทุกคนแต่เจ้าเพชรหน้านะโคตรงามเลยอ่ะเขียวกระจีอยู่ มายามฝนก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนธรรมชาติล้วนๆ อุ้ยกระเจ้าขับรถไถด้วย ขับรถ อยู่นี่เนาะมีสองคนนั่ง นั่งข้างหน้าแล้วก็นั่งข้างหลัง <laughs> ไป อุ้ยในที่สุดเฮากลับมาฮอดแล้วจ้าบ้านปากลายทุกคน มีสะพานพร้อมอ่ะโอ้สะพานสีแดง
โอ้ยบ้านน้ำอย่างอ่านดู
ขัวข้ามน้ำของ
โอ้
ปากลาย
โค้งเลยนี่
ขัวมิตรภาพลาวโฮน โฮนลังอ้าวโฮนลังพร้อม
สะพานข้ามน้ำโขง
โอ้คักแท้
สะพานข้าม
โคตรคักเลยเนาะ
อันนี้น้ำโขงเนาะน้ำโขง
เออ
น้ำโขงไหล
คุณน่ะ
ข้าม
น้ำโขงทุกคนควงแท้ ข้างนอก
นี่ปากน่าจะเป็นห้องเที่ยวข้าง เดี๋ยวเราเดินข้ามเรือ
ข้ามสะพานเลยเหรอ มีเกาะนะหมามีเกาะมีดอน
ทางเดินทาง
เกาะกระดาง
ข้าวข้าวเอา
โคตรใหญ่เลย
ข้าม
สะพาน แขวงไซยะบุรีร้อยห้าสิบทุกคน นี่อันนี้เมืองแก่นท้าวหกสิบบาทเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวา เอา ชาวเมืองแขวงไซยะบุรีเมืองปากลายยินดีต้อนรับเด้อ โอ้คักคักคักงามตรงขวาเนี่ยมักขวานี่
เออ
เอาไทยพวกไปก่อนแก๊บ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 ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกโอ้แม่ละ
กับปะโอ้หิวข้าว
ไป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 กินข้าวกันดีกว่าทุกคน เอามาชิมากินข้าวอยู่ที่บ้านปากลายนี่แหละ เออเมืองปากลายทุกคนเนาะ เอาข้ามเลยข้ามแล้ว
เออ
เออ
ระยะเด้อ
ฮอตแล้วป่ะบัดนี้เอาฮอตเลยบัด
ระยะปากลาย
<laughs> ไซยะทุกคน
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ไปใส่สักอย่างนี่แหละ
แก่นเท้านะ
แก้เท้าบอกอ๋อไปแก้เท้า
แม่แก่นเท้า
เอาเลี้ยวขวา
แก่นเท้าแก่นนางไปละ อ่ะทุกคนในห้างกินข้าวเปียกเลยเด้ตอนนี้กันเลย
มันแสบฟองเบิ้ลอีกแล้ว
เออร้านเซฟพร้อม <laughs> เอาสั่งเป็นข้าวเปียกหมูกรอบทุกคนนี่ อันนี้ เป็นร้านอยู่คิวรถเนาะ
คือรถ
คิวรถคิวรถเมืองปากลายทุกคนนี่ จะเป็นคิวรถเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่จะมีรถรับส่ง
อืม รถตู้
นี่แล้วก็มีรถไปนครหลวงไปเวียงจันทน์ก็มีเด้อนะอยู่ตรงปูนนะทุกคนเป็นรถตู้เนาะ
บัส ไปหลวงพระบางก็มี
อืม นครบาลก็มีบ่เออ
อืม อืม
ไปได้ทุกที่เลย อ๋อ
หลวงพระบางก็มี
หลวงหลวงพระบางก็มี อ๋อ ทุกคน
เส้นนี้ตรงไปไซยะกับหลวงพระบาง
อ๋อ
ไม่ได้ไกลกันนะ
เวียงเวียงจันทน์กับไปทางพุ่นละ
อืม
ทุกคน เอามาทุกคน ก่อนที่จะเดินทางต่อก็ต้องเติมพลังก่อน มาฝากท้องอยู่ที่ร้านเพิ่น <laughs> กินกับนอข่าอยู่ได้ไหนไอ้แค่เพิ่นซื้อนอข่า
เอา
เมื่อวานนี้ตลาดแคมทาง
เคยกินตี
กินแต่ว่าเขาเคยกินที่ตัวที่มันหนึ่งแล้วนะ
กิน
<laughs> ไม่เคยกินดิบ
ดีนะ
เขาแซ่บอยู่นะ
บะบะบะ
อืม เอากินทุกคน กินน้ำกัน อืมเอาอะไรละ นอนอคาคารถล่มเหรอ
คาคอ
เอาค่ะพอ อืมอืมอืมแล้วเนาะ เดี๋ยว
อ่ะ
เอาแซ่บเสยบาดนี่นี่
อืมแซ่บแซ่บเสย
อ่อนๆเลย อะไรเด้ออะไรเด้อ <laughs> มา คำโตๆคำเยอะๆนี่หมูกรอบทุกคน หมูกรอบ อืมกรอบๆเลย อืม
เนี่ยกินกับกะปิ <coughs> คุยกับกะปิฮะด้วยกัน
ได้อยู่ได้อยู่ผ่านอยู่
เอาไปได้เนาะเนาะค่า
ไปกินอิ่มเลยได้ไหมเนี่ยเดินทางต่อทุกคนเส้นทางของเราก็คือยังอยู่ไกลไกลยังเป็นร้อยพุ่นได้ ตึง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 
คนร้อยล่ะสองร้อยเลยล่ะ
เอา เป็นร้อยสองร้อยมั้ยวะ
สองร้อยเลย
เออไป
นะสู้ไหม
โอ้ยมาฮอดขนาดนี้แล้วกลับไปก็เสียเวลาสุดๆเลยอ่ะ
<laughs> จะจะถอยไหมล่ะ <laughs> ถอยอีกไกลนะ
ไม่ไม่ บ่ถอยบ่ถอย
พอแว่นเลแบนสีดำก่อนนะ
อืม
แว่นเลแบนสีดำ อ้ายแสงแดดมาแล้ว
แม่
นี่เราปิดกล้องสายตาเราสักหน่อยนะ
ไปบัดนี้ปิด เสะปิดตาก่อน ไปเดินทางกันทุกคนส่งเสือก็ไล่ลายเนาะ
หลายมือแล้วเนี่ย
ลายแปลว่าหลายมือแม่นบ่
Yes
เออโอเคไปเดินทางกันทุกคนกี่อิ่มแล้วก็ได้
no okay ไปเราไปไซยะบุรีกัน
ไปเดี๋ยวเราจะไปลุยกัน ทางมันน่าจะบ่บ่บ่ยากหรอกไอ้แค่เพิ่นว่าตรงตรงตรงว่ะ ตรงตรงก็คืออาจจะมีขุมไหม <laughs> หรือยังไง นะ เดินทางนำกันทุกคนพา เอฟ ซี ทุกคนไปเลาะก่อนเด้อ นี่ เมืองปากลาย เมืองเหยื่ออยู่เด้อเลย เออเมืองเหยื่ออยู่เด้อ ปั๊มน้ำมันก็มี อันนั้นจะเป็นรถตู้ทุกคน รถตู้ไปไซยะเด้ <laughs> นี่อันนี้ ตลาดบ่ตลาดเข้มทาง เนาะ ขายโอ้มีมีหมักไฟพร้อม
จอดก่อน
เอาจอดก่อนเนาะ
เบรก
นี่ขับขึ้นเลย โอ้มีฮอดหมักฟอกหมักไฟ เอาขับขึ้นเลยเอา <laughs> สิมาขายนำกระเจ้า
โอ้ ยฮ้อนแท้สบายดี
สมัยดีเออ
เออ
เออ
เบรกเลยเด้อ
มาพักเบรกก่อนทุกคน
เออ
นี่ ทางกันเลยสุดยอดเลยทุกคนเป็นการมารีวิวทางที่จริงใจมากเลย
ฮ้อน เออขอพักก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โอ้
อืมเอาเดี๋ยวมาเลาะมังกรทุกคนขายอย่างเนาะ อืมมันมีหมากแดงๆนะหมาก
ได้บ่
<laughs> ฮะหมากนี่จ้ะ
มักไฟแซ่บบ่
อ๋อหมากไฟบ่ อ๋อ
หวานหวานซิมบ่
โดยโดยอันนี้ตลาดอย่างบ่
ตลาดนาอุ
นาน้ำอุบ
นาอุ้ม
นาอุ๋มอ๋อโดยโดย อืมอันนี้ไม่อย่างอันนี้
สินหมูป่า
ซีนหมูป่าฟ้าเรียกซีนหมูป่า
ดิบมันก็มีอะบ่
อ๋อจ้ะ
มันห้าสิบ
อืมมันห้าสิบ อืมเดี๋ยวเราขอ อ่าย่างเบิ่งกันเด้อ เลยเลย ไปทุกคน มาเลาะเบิ่งก่อน นี่ในอยู่ในกินอยู่ที่ตลาด อ่านาอุบนาอุบเนาะ <laughs> นี่ ปัญหาหมักฟอกหมักไฟทุกคนหมูป่าก็หลายหลายเนาะ นี่ขายทุกหาเลยหมูป่า มีมันพอมีถั่วทุกคน เออก็ประมาณนี้นะ นี่ก็ส้มเนาะ นี่ส้มตีนส้มหนัง
ไล่สดไล่สด
ไลฟ์สดบ่ <laughs> เอาเดี๋ยวเข้ากองเลยนะวันนี้ อันนี้บ้านอันนี้บ้านอย่างบ่ อันนี้อันนี้บ้านอีหยัง
วันนี้มาขับรถมาขายที่
น้ำน้ำน้ำบ้านน้ำอุ๊บคือกันเนาะเอออืม
ชอบทุกเลขเลย
เอาทุกคน นี่แหละระหว่างทางทุกคน เราก็จะมาแวะ ร้านนั้นร้านนี้เนาะ เบิ่งก็เจ้าขายอีหยังแน่นี่อันนี้จะเป็นตลาดน้ำอุบเด้อ สุดยอดสุดยอดความอ่าทางมันเป็นขุมอ่ะทุกคนขุมก็หลายหลาย เออ ขุมหลายอีหลีนะ คนละยังอีกยาวไกลอยู่เส้นทางเข้ากันเลย อืม ใส่หมักไฟเจ้า ตัวนี้บ่
กันเซฟ
อ๋อเอาชิมมาก่อน <laughs> นี่
เอาไปมันหมด
อืม หวานหวาน หวาน <laughs> อันนี้ กับหมักไฟเนาะ อันนี้เป็นแบบไหนแบบคือใส่ถุงมัน
กลุ่มเดียวกันเลยแต่นั่นอืมกลุ่มเดียว
ล้างบ่ อ๋ออ๋ออันนี้ล้าง อันนี้บ่ล้าง ถุงเท่าไหร่
สิบ
ถุงสิบน่ะ อืม ถุงสิบทุกคน อืมเอาตัว ตัวเดียวดีนะ
คือกัน
<laughs> ซื้อมาไฟเอาไปกินส้มตามทาง
โอ้
อืม
โอ้
ด้วยกันนะตัวนี้แหละเอาตัวนี้ดีกว่ามันบ่ล้าง
มาไหน แก้ว
แก้วดิบ
<laughs> อืม
ใน
แก้ว
มัด
มากนั่น
ดิบเนาะ
สิบพัน
ต้มละ
อืมมักถั่วก็มี
นี่ก็นึ่งละ
เอ้า
เออนี่ซุกบ่เนี่ย
เออ
เออนี่ซุกเหรอ
เออ
อืม
โอ้
อันนี้เอาบ่
อืมโห หมูป่าด้วยนะ
หมูป้าบ่
แน่อันนี้เบา
<laughs> อืมได้เลยจ้ะเอาแต่อย่างเดียวเขาแหละ <laughs> เอาทุกคนสิบพัน ซื้อไปกินตามทางแก้เงานอน
เก้าสิบกิโล
อีกเก้าสิบกิโล เอา
ได้
เส้นทางจะไปไซยะทุกคนอีกเก้าสิบพุ่นน่ะเก้าสิบกิโลกันนี่แหละจะเป็นทางประมาณนี้ทุกคนเป็นทางแบบนี้เลยเนาะนี่แหละทางเป็นขุมอีกอย่างเนี่ยปะปนกันไปทุกคนเส้นทางกันเลยมันกะ มีขุมมีอย่างเนาะเพราะว่ารถมันเที่ยวหลายทุกคนเนาะรถใหญ่เที่ยวหลาย เอาไป เดี๋ยวจ่ายเงินให้เพื่อนก่อน แล้วก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของพวกเราทุกคนเราก็จะไปเรื่อยๆนะ อืม บ้านนาอุบ เนาะ นาอุบเนาะ บ้านนาอุบ อ๋อ
แม่น
<laughs> จอดก่อน ไฟทุกคน
มาจังไส
มาจากคำม่วน
โอ้
อ่าตกใจเลย <laughs> ไก่วันวะนะ
มาไก่แท้
ไก่วะ <laughs> มาคำม่วนพอแล้ว
เมื่อทางนี้ว่ะเมื่อทางปากลายว่ะ
แม่มาทำอะไรอะไร
มาแต่ไส
มาแต่กสิเมื่อกับเมื่อทางนั้น มากับทางนั้นคำม่วนนะนะ
วันนี้ซอยไม่ให้วันนี้ใครเครื่องเลยอ่ะ
อืม อืม
มาหมา
อ๋อ เราพูดนะนะตกใจ
เออ
อ๋อ อร่อยดี